สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ทำสวนปลูกผักอินทรีย์นะ เอ้า ยกป้ายก่อนใช้หนังก่อนจะได้เก็บขี้เกียจถือ สีมองเห็นไหมคะเจือจางหมดละ
พูดข้างล่างนะ
ดูลงมานะคะแล้วก็ตรงนี้เบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊ก ไลน์ป้ากิ๊กยุพลัย2499พิมพ์ติดกันไปเลยนะคะ สินค้าข้างหลังเพิ่มนิดหน่อย EM เมล็ดทานตะวันเมล็ดผักชีเมล็ดผักบุ้งจีนกวางตุ้งดอกพวกนี้งอกแทบจะ 100% เลยนะคะใหม่ตลอดเวลา นะไม่มีการเก็บเก่า รับประกันนะคะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งจีน นะผักชีโอ้โหงอกดีมากๆวันนี้ไม่พ้น การดูแลผักบุ้งจีนอินทรีย์ปลูกผักบุ้งจีนแบบอินทรีย์ยังไงให้งามนะคะ ถ้าเราเข้าใจเขาจะปลูกไม่ยากเลยแต่ถ้าไม่เข้าใจบางคนปลูกแล้วก็โตขึ้นมานิดเดียวก็ไม่โตแล้วเหลืองแล้วก็แคระแกร็นแต่ถ้าเราเข้าใจเขานะก็จะโตพรวดพรวดแล้วก็อวบสวย เนี่ย เห็นไหมคะอ่อนๆทั้งนั้นเลยที่เขาล้มลงไปนั่นคือเขายาวแล้ว นะแล้วเขาก็บางเพราะว่าป้ากิ๊กตัดตรง เลือกตัดไปกินเนาะก็ทำให้เขา คือความหนาแน่นไม่เยอะเขาก็จะล้ม เอ็นเพราะเขายาววันนี้จะตัด แล้วก็จะมาบอกวิธีบำรุงต่อนะคะอันดับแรกเริ่มจากแรกก่อนเนาะต้นเล็กๆอย่างนี้ที่เราปลูกอันนี้ก็ไม่ได้แน่นนะคะไม่ได้แน่นมากหรอก เนี่ยดูตัวโคนต้นเขา เนี่ย อันนี้ถ้าจะกินเป็นผักบุ้งอ่อนก็ตัดได้แต่ถ้าอยากกินเป็นผักบุ้งเลี้ยงให้โตๆอย่างนี้ก็ต้องเลี้ยงมาอีกก่อนนะคะ เวลาเลี้ยงขึ้นมานะโตประมาณสักฝ่ามือ เราก็เริ่มทยอยตัดเลือกตัดต้นโตๆออกไปก่อนเนี่ยเห็นไหมคะป้ากิ๊กตัดแล้วก็จะมีแขนงขึ้นมาละ เลือกตัดเพราะว่า ให้ต้นที่เหลือโตขึ้นมาอีก ที่ตัดไปก็คือต้นโตๆอันนี้ยังเล็กอยู่เลยนะก่อนเนี้ย พอตัดมาได้สักพักหนึ่งนะ 5-6 วันไอ้ต้นนี้ก็อ้วนขึ้นมาละ แล้วก็ถ้าใครจะเลี้ยงต่อก็เลือกกินไปเรื่อยๆนะคะเอาต้นใหญ่ออกไปเรื่อยๆแต่ถ้าจะตัดหมดทีเดียวเลยนะวันนี้จะพามาตัดหมดทีเดียวแล้วก็เราจะมาดึงต้นที่เขาเล็กๆทิ้งไปเหลือไว้แต่ต้นใหญ่ แล้วก็จะมาดูว่าบำรุงยังไง ให้เขาแตกแขนงขึ้นมาเป็นต้นอวบสวยนะคะ อันดับแรกเนาะป้ากิ๊กจะพาตัดเลย ตัดอย่างนี้นะคะตัดไปเลยแล้วก็เหลือข้อล่างไว้ เหลือข้อข้างล่างไว้ไม่ต้องยาวนะคะเนี่ย
ตัดเหนือข้อล่าง
เหนือข้อล่างแล้วถ้าเจอต้นเล็กๆอย่างนี้ ถอนเลยค่ะ เราจะเลี้ยงรุ่นต่อไปเนี่ยให้ต้นโตถอนก็เอาไปกินนั่นแหละ นะแล้วก็ถอน ออก เด็ดรากทิ้งเอาไปผัดต่อเนี่ยถ้าต้นอย่างเงี้ย ถอนเลยค่ะ เราจะเอาไว้แต่ต้นโตๆเนาะ แล้วก็บำรุง ต้นเล็กเราไม่ทำเป็นตอละ เดี๋ยวจะตัดแล้วค่อยเลือกทีเดียวค่ะจะได้เร็วขึ้น อ่อนมากเลยค่ะ อ่อนอวบมาก ผักบุ้งที่ได้กินปุ๋ยดีได้กินน้ำดีก็จะเป็นแบบนี้ จะอ่อนจะไม่แข็ง ปลูกไล่ๆกันหลายกระถางนะคะเราจะได้มีผักไว้กินตลอดจะได้ไม่ต้องซื้อ ตัดไปก่อนแล้วกันเนาะ มาจับทีละต้นแล้วเสียเวลาค่ะ ป้ากิ๊กเป็นคนอีกคนหนึ่งที่ทำอะไรชอบเร็วๆเป็นคนไม่ช้า ทีนี้ เราก็มาดูถึงแม้บางทีเราตัดยาวไปแต่ว่า เขาจะเหลืองเองนะคะ จากข้อจากตอที่เราตัดแล้วมาถึงข้อตรงเนี้ย ส่วนนี้จะเหลืองค่ะแล้วก็หลุดไปเอง นะหลุดออกไปเป็นปุ๋ยอยู่ในนี้ ทีนี้ถ้าเราอยากเลี้ยงให้ต้นอ้วนๆเราก็มาดูต้นไหนเล็กพอที่จะถอนออกได้แล้วก็ถอนทิ้งไปเพราะเราตัดเอาไปกินแล้วเนาะ ตัดตรงยอดเข้าไปละเนี่ยต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเป็นตออย่างเงี้ยเอาออกไม่ต้องให้เข้ามาแย่งอาหารต้นอ้วนต้นโตเอาไว้ พอเขาไม่แย่งอาหารนะเหลือแต่ต้นอ้วนๆ เป็นตอสั่งเขาทีนี้ขึ้นมาก็จะแตกแขนงแล้วก็เป็นต้นใหญ่กิ่งก้านเขาก็จะใหญ่แขนงก็จะใหญ่ด้วยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ผักบุ้ง เมล็ดผักบุ้งเยอะแยะ ปลูกใหม่ไปเรื่อยไอ้ที่แตกนี่ก็เก็บกินไปจนเราพอใจกี่ตอก็ดูเองก็แล้วกันนะคะเราจะตัดไปได้กี่ตอตอ ที่3ที่4ที่5ถ้าดูว่าไม่งามแล้วก็ ถอนทิ้งปลูกใหม่ พอถอนเล็กๆออกแล้วนะคะ เราก็จะมาให้ปุ๋ย ปุ๋ยของเขานะ ควรจะให้ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารไนโตรเจน บำรุงใบ แต่ว่าถ้าบางคนเขาปลูกแบบเคมีเขาก็ให้ ปุ๋ยสูตร15สูตรเสมอนั่นแหละ15มั่ง16มั่งเนาะ15 3ตัว16 3ตัวก็แล้วแต่อันนั้นคนที่เขาปลูกขายทีนี้เราปลูกอินทรีย์เนี่ยเราไม่ได้ใช้ทำยังไงให้งามเราก็เอาปุ๋ยหมัก นะปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอะไรที่เรามีน้ำหมักชีวภาพต่างๆ เพราะว่าผักบุ้งเขาชอบปุ๋ยถ้าไม่ได้ปุ๋ยจะไม่งามนะคะ ชอบกินปุ๋ยให้ทุก7วันเลยค่ะ7 ถึง 10 วันอย่าให้เกิน10วันนะคะ อันนี้ป้ากิ๊กก็จะให้ปุ๋ยเลยทีนี้ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ใส่ไปเลย เขาชอบปุ๋ย ถ้าไม่ได้กินปุ๋ยต้นก็ไม่อ้วนไม่งามไม่อวบ อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแตกตอใหม่สวยๆรดน้ำตามเลย ทีนี้บางคนยังงงอยู่เรื่องให้ปุ๋ย ช่วง7 ถึง 10 วัน ให้อย่างอื่นได้ไม่ได้ค่ะอันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่ช่วง7 1เอา1 ถึง 10 วันกันแล้วกันเนาะจะได้ไม่งง ช่วง1 ถึง 10 วันช่วงเนี้ยเราอาจจะให้น้ำหมักชีวภาพหรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะผสมน้ำรดหรือว่า EM ผสมน้ำรด หรือว่าฮอร์โมนอันนี้ฮอร์โมนทางใบก็ผสมน้ำรดได้นะคะ เขาก็กินทางรากได้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้ป้ากิ๊กจะให้ดูต้นที่ตัดไปแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ตัดจนติดเลยเหมือนกัน เป็นตอที่ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ปุ๋ยอีกเพราะว่าตั้งแต่ตัด ให้ครั้งแรกแล้วยังไม่ได้ให้อีกเนี่ยเห็นไหมคะ ตอเขาเนี่ยเขาจะเหลืองแล้วก็หลุดลงไปเองเนี่ยตอเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยตออย่างเงี้ยเนี่ยพอเหลืองเหลืองแล้วเขาก็จะหลุดไปเองนะคะ เนี่ยหลุดออกมาอย่างเงี้ย ส่วนแขนงก็จะขึ้นตรงข้อ เนี่ยเห็นไหมแล้วแต่ความสมบูรณ์
เป็นสอง
3แขนง4แขนง5แขนงก็แล้วแต่2แขนงเป็นอย่างต่ำนะคะ ทีนี้เราอยากให้เขาต้นอวบต้นสวยเราก็ต้องให้ปุ๋ยไม่ใช่ไปเลี้ยงรดน้ำเปล่านะเห็นไหม ต้นก็เริ่มสวยแล้วอันนี้แขนงขนาดแขนงนะเนี่ย เดี๋ยวเราให้ปุ๋ยเขาก็จะอ้วนจะใหญ่ แล้วก็ให้ปุ๋ยอีกเหมือนกันนะคะ ป้ากิ๊กก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ให้เขากิน นะ แล้วช่วงไหนว่างๆป้ากิ๊กก็ผสม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมั่ง EM มั่งเอามารดให้เขาบางทีก็จะเป็นน้ำหมักขี้ค้างคาวทำไว้เยอะ ก็จะมาผสมน้ำรด ก็ขยันให้เหมือนกันล่ะค่ะ จะไม่ให้น้ำเปล่าอย่างเดียว
น้ำเปล่ายังไม่โต
เนี่ย กินแต่น้ำเปล่าก็ไม่โตนี่ก็รดน้ำตาม ผักบุ้งไม่ชอบน้ำอย่าให้ขาดนะคะถ้าตากอยู่ที่โล่งฝนตกก็ปล่อยได้ถ้าตกทุกวันก็ไม่ต้องรด แต่ถ้าฝนไม่ตกต้องรดเช้ารดเย็นนะ ผักบุ้งอันนี้หักละ แค่นี้เราก็จะมีผักบุ้งไว้กินตลอดดูแลอย่างนี้นะคะเดี๋ยวอันนี้ก็ วันสองวันก็ตัดอีกนะคะตัดอีก ก็จะแตกแขนงอีกนะ โอ้เห็นไหม ผักบุ้ง เย็นนี้เป็นเต่าแล้วกินผักบุ้งละ <laughs> ก็ไม่ได้กินแต่ผักบุ้งแล้วนะหมูเห็ดเป็ดไก่เราก็มี <laughs> แล้วก็ซื้อใส่ตู้ไว้เยอะแยะอยากกินเมื่อไหร่แล้วก็แบ่งออกมากินมีผักไว้ในครัว แล้วก็สบายละผักอยู่ในสวนตัดเข้าครัวก็เป็นอาหารชั้นเลิศละเห็นไหมผักสดๆนะคะผักอินทรีย์เห็นไหม น่ากินออกค่ะ ถึงอยากให้ทุกคนปลูกเมล็ดผักบุ้งก็ไม่ได้แพงและมีประโยชน์ที่สุดเลยนะคะบำรุงสายตานี่ชั้นหนึ่งเลยนะเนี่ย แคลเซียมก็เยอะ สวยค่ะ สวยอยากให้ทุกคนปลูก นี่วันนี้ก็จะตัดตรงนี้ด้วยไหนๆจะตัดละ มาดูป้ากิ๊กเพาะต้นกล้าไว้จะพรุ่งนี้นะคะจะปลูกจะเอาลงถุงลงกระถางอย่างนี้ให้เยอะๆเลย อันนี้ทดลองดูแล้วว่าไม่ใช่หน้าหนาวผัก คะน้านี่ก็งามได้นะคะ ช่วงนี้เคลเลี้ยงยากก็หันมาเลี้ยงคะน้าโดยตรงอย่าไปคะน้าเคลไม่ต้องเลี้ยงละ
ต้นอ้วนลง
เขาก็อ้วนมากเลยแล้วก็จะตัดทีนี้จะมาบอกวิธีตัดวิธีกินนะคะบางคนไม่เข้าใจตัดตรงนี้เลยนะ เราจะเสียผลประโยชน์นะคะเราตัดอย่างน้อยๆเอาไว้2ใบเนี่ยเราจะได้แขนงเขา นะเนี่ยตัดออกมาอย่างนี้นะคะ เนี่ยเราก็จะเลี้ยงแขนงแขนงก็อ้วนนะถ้าเลี้ยงดี
ขนม
ดูสิเนี่ย
จะงอกมาตามนี้
งอกออกข้างซอกใบนี่แหละแล้วข้อข้างล่างก็งอกได้เหมือนกัน ตัดประมาณนี้ แล้วเราก็แค่นี้ก็ผัดได้จานหนึ่งแล้วนะ เนี่ยถ้าไปนั่งภัตตาคารนั่งร้านอาหารผัดได้เป็นจานนะคะแค่นี้2ต้นเนี่ย นะผัดใส่หมูก็ได้ผัดใส่อะไรก็ได้แล้วแต่มีกุ้งมีอะไรก็ผัดเข้าไป ผักอินทรีย์อร่อยหวานกรอบทั้งนั้นแหละค่ะ เป็นไงอยากปลูกผักหรือยัง อันนี้ก็เอาไว้เลี้ยงกินต่อแต่ต้นเล็กๆป้าเก๊กก็ปลูกไว้เยอะแล้วนะ ไซส์เล็กขนาดนี้ แต่พรุ่งนี้จะปลูกต้นกล้าที่อยู่ในกระถาง ในกระบะที่เพาะไว้เล็กนิดเดียวอันนั้นน่ะ อันนี้เริ่มจะโตละ บำรุงแป๊บเดียวก็ได้ขนาดนี้นะคะ เป็นไง ปลูกผักบุ้งอินทรีย์งามไหม ไม่ได้ยากค่ะ ขอให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมออย่าเกิน7วัน อย่าเกิน10เต็มที่10วันนะคะ แต่ถ้า7วันได้ก็ยิ่งดีให้ปุ๋ยเขาก็จะอวบอ้วนสวยให้น้ำแล้วก็นี่ฮอร์โมนทางใบลืมบอกป้ากิ๊กรดพ่นตลอดนะคะ เวลาป้ากิ๊กพ่นฮอร์โมนทางใบนะก็จะใส่น้ำส้มควันไม้เข้าไปด้วย เพื่อไม่ให้เสียเวลา พร้อมกันไปเลยค่ะ พ่นผักกินใบเสร็จก็พ่นพริกมะเขือถั่วฝักยาวต่อได้เลยค่ะ แตงป้ากิ๊กกำลังจะออกดอกนะ กำลังจะออกดอกแล้วไปดูตัวเมียก็เยอะตัวผู้ก็เยอะตัวผู้มาก่อน บางคนน่ะตกใจ ปลูกแตงกวาตัวผู้มาถามป้ากิ๊กว่าทำไมไม่มีตัวเมียรอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะคะ ไม่กี่วันตัวเมียเขาก็ตามมา โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วถ้ายังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยกันแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมมาตลอดนะคะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ